ฮัด อด ว่าโอ้ หาย เข้าไปดีเถอะนุ้ยทำเป็นเล่นไปเม็ด อ่อนนุ้ยกับเท่งคุยกันฉันเพื่อนซี้นะเท่งนะมันละ นุ้ยกับเท่งคุยกันฉันเพื่อนซี้ เท่งคนดีเพื่อนบ่าว เท่งเออ อยู่ข้าวลุย ไม่รู้ข้าวพลือกูบนดำปิกเอาเพื่อนย่อนี่ หนูขนาดพี่เอก็ยังมาย่อใครก็ว่าพี่เอ เซลโตโยต้านั่น หนูขนาดพี่เอแกก็ยังมาย่อเท่งเออแกก็ยังมาคุย ว่าเท่งเพื่อนนุ้ยคนนี้ดีจริงๆโอ้โยจังเว้ยโยกู หล่อเหมือนดาราไอ้เท่งน่าหล่อสุดๆโอ้ เหมือนเทพบุตรโอ้ จากสวรรค์ นี่เท่งจากแต่ชั้นไหน หนูขนาดพี่แพนแกก็ย่อไว้เท่งนี่มันหล่อไม่เพื่อใครโอ้ หล่อหวาใครบนโลกนี้ที่มีมาโอ้ หุ่นพันนี้จำให้ดีนะเท่งนะต้องจดจำ เป็นผู้นำแน่เหลือ เท่งเชื่อผมตะเท่ง ต้องเป็นเถ้าแก่แท้หนอชยอชม เท่งเพื่อนผมคมขาวคำดูอำอุ้ย ดูกลอนพี่เลย น้องประยุทธ์สุดหล่อก็ต้องขอชิดซ้าย เอ้ย เข้าไปดีติดรางอ่ะ นู่นลุงตู่ที่ว่าสุดหล่อก็ต้องขอชิดซ้ายอ่ะ หน้าเท่งคล้ายดาราเกาหลี ชื่ออะไรอ่ะ ฮีมินจุย เฮ้ย ช่างน่ารักกันเองเท่งเพื่อนนุ้ย อยากจะคุยบอกกับเท่ง ว่าพรือ ไหนยืมตังค์เองสัก 500 ก่อนที่ พอหยุด กูนึกแล้ว คันมายอกูว่าอยู่เหมือนดารา คันมายอกูว่าอยู่พระเอกเหมือนเทพบุตรแล้วต้องสักสิ่งหนึ่ง ไม่ขอสูบยาก็ขอตังค์ นี่หัวเช้ามาถึงพบหน้าขอกูแล้ว 500 ไหนเพื่อนยืมตังค์ 500 ก่อนดิเท่ง โอ้ย แล้วมาแต่ไหนอะนุ้ย บนลำบากกันเพยุคนี้มึงรู้อยู่นี่ ชอบนักหนากับเรื่องไอ้ขอเบี้ยไอ้หนูนุ้ยนี่ชอบจริง ไซไม่รู้จักทำงานมั่งไงหนูนุ้ยอะ กูถามจริงไอ้หนูนุ้ยว่าไซที่มึงไม่รู้จักทำงานมาเที่ยวขอตังค์เพื่อนอยู่ เฮ้ยไอ้เท่งเออ ถ้าว่ากูทำงานแล้วกูได้เป็นนายก กูทำให้ตายโหง ถ้าว่ากูทำงานแล้วได้เป็นนายกเหมือนลุงตู่ กูทำให้ตายโหงไปที ถ้าว่าทำงานแล้วกูได้เป็นเถ้าแก่ไอ้เท่ง กูทำให้ฉิบหาย กูทำอย่าได้หยุด แล้วเบอร์นี่ทำแล้วไม่ใช่ได้เลย แล้วไม่รู้ทำทำไร อ๋อ ไม่ใช่เลยนุ้ย การทำงานเราไม่ได้ทำเพื่อที่จะว่าให้เป็นนายก การทำงานเราไม่ใช่ทำเพื่อได้เป็นเจ้าสัว ได้เป็นเถ้าแก่ แต่ว่าการทำงานมึงรู้ไหมเราทำเพื่ออะไร ทำเพื่ออย่าให้เรามันอดตาย มึงเข้าใจไหม ถึงทีนี้คนเราถ้าไม่ทำงานก็ไม่ได้ตังค์ พอไม่มีตังค์ซื้อข้าวแล้วมันอดตาย ไม่ทำงานนั้นจำกูไว้แต่ว่าอดตาย
อ๋อ นี่แสดงว่าถ้าไม่ทำงานคืออดตายพันนั้นเนอะเท่ง
เออ
ไอ้เท่ง มึงเคยเห็นหมาตัวไหนตัดยางจ้างไหม มึงเคยเห็นหมาตัวไหนทำเป็นพนักงานก่อสร้างมั่งไหม ไม่มีครับ แล้วหมาก็ไม่อดตายกัน ถึงทีนี้ไอ้เท่ง กูคนแท้ๆ กูคนแท้ๆ ถ้าว่ากูอดตายเพราะว่ากูไม่ทำงาน กูอายหมาเท่ง เพราะฉะนั้นกูไม่ทำครับ เออ เอาต้า ได้แล้ว มึงกันเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับหมาแล้วคนเรา เรานี่ไม่ทำแล้วงาน
ไม่ทำ ไอ้เท่ง เออ งานไม่ใช่ว่ากูไม่ปล้ำทำ กูไปสมัครหลายที่จังแหละเท่ง ไอ้เรื่องสมัครงานนี่กูไปปล้ำหลายที่จังแล้ว ไปปล้ำสมัครงาน แต่ว่าเขาไม่รับนี่กับกู
แล้วไซเขาไม่รับหรอก
ยุคนี้ยุคโควิด มึงก็รู้อยู่ พนักงานเขายิกออกเป็นแถว
แล้วไซที่เขาไม่รับมึงทำงาน
เขาว่ากูวุฒิการศึกษาไม่พอจังว่า
แล้วถึงมึงเรียนจบชั้นไหน
ฮะ
ว่ามึงนั้นเรียนหนังสือจบชั้นไหน
กูเรียนจบ ป.1 ครึ่งวันนี่
ฮะ เรียนจบ ป.ไหนเขาว่า
ป.1 ครึ่งวัน
แม่มเพื่อนก็จบ ม.6 จบปริญญาตรี จบปริญญาเอก แม่มไอ้พี่นี่เรียนจบ ป.1 ครึ่งวัน แล้วพันพรือเรียนได้ ป.1 ครึ่งวัน
ครูตบกูออกจากโรงเรียนพลามพ้นห้อง
แล้วมึงเรียนพรือที่ครูตบอะไรหนูนุ้ย
กูเล่าให้ฟังไอ้เท่ง วันนั้นครูเข้าสอนวิชาคณิตศาสตร์ กูจำได้ กูเข้าเรียน ป.1 วันแรกกูจำได้ ครูผู้หญิงแล้วอยู่สวยมึงว่าไอ้เท่ง ครูนั้น เออ อยู่ดี อยู่น่ารัก ครูเข้าสอนวิชาคณิตศาสตร์วันนั้นไปถึงคาบแรกครูเข้าสอน เด็กนั่งอยู่ประมาณ 20 คนได้ ทีนี้อย่างกูนั่งอยู่กัน ทีนี้ครูเข้าไปถึงครูแหลงเลย
แหลงว่าพรือ
นักเรียนคะ วันนี้ครูจะมาสอนนักเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ทีนี้วิชาคณิตศาสตร์เนี่ยมันยากมาก เพราะฉะนั้นนักเรียนคนไหนรู้ตัวเองว่าตัวเองโง่ กรุณาลุกขึ้นยืนค่ะ ครูแหลงพันนั้นเนอะ กูพอได้ยินครูแหลงพันนั้นไอ้เท่ง เย็ดแม่มนั่งไม่ติด ลุกขึ้นยืนดังปึ๊บ โอ้ โอ้ มึงลุกขึ้นยืนเลย กูลุกขึ้นยืนเลย ครูเห็นว่ากูลุกขึ้นยืนกะครูถามทีนี้ เอ้า นายหนูนุ้ย ลุกขึ้นยืนทำไมคะ เธอโง่เหรอ ถึงมึงว่าพรือ ครูครับ ที่ผมยืนไม่ได้แปลว่าผมโง่ครับ แต่ที่ผมยืนคือผมอยากยืนโง่เป็นเพื่อนครูครับ
สวย
พอเสร็จจากกับมันไอ้เท่ง ครูฉวยแปรงรบด้านได้เอามาตบกูเปรี้ยเดียว ก็สมควรเลย คันยืนโง่เป็นเพื่อนครูไงเปรต บ้าเพไอ้หนูนุ้ย คนที่ไม่ได้เรียนหนังสือไอ้หนูนุ้ย ความรู้มันด้อย มึงเข้าใจไหม ไอ้นี่กูยอมรับ เพราะนี่ขนาดกูอายุ 40 หวาแล้วเท่ง ภาษาไทยกูไม่ใช่อ่านออกทุกตัวที มึงนั่น นี่กูอายุ 40 หวาแล้วเท่ง ภาษาไทยไม่ใช่กูอ่านออกทุกตัว อันแรกว่าฉิบหายทีแล้ว พรือ พอดีกูไปแลดวงแล อ๋อ มึงอีไปแลดวง เออ กูไปแลดวง กะทีนี้พอไปแลดวงทีนี้กะเลยไปบ้านหมอดูแล พอไปถึงบ้านหมอดู ป้ายมันเขียนติดไว้แล้วนี่ ว่าบ้านหมอดู กูก็เลยตัดสินใจเปิดรั้วเข้าไปในบ้านหมอดู มึงเชื่อไหมเท่ง พอกูเปิดประรั้วอันเข้าไปแล้วถึง หมาไอ้เท่งสัก 20 ตัวได้ หมาตัวใหญ่ๆ ร็อตไวเลอร์มั่ง พิทบูลมั่ง เห่ากู ว้าว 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 แม่งวิ่งหยิกกูดี กูแล่นออกมาทัน ที่จริงตายโหง
แล้วบ้านหมอดูอะไรที่หมาเป็นคอกแล้ว
ไม่ ตอนแรกกันกูคิดว่าบ้านหมอดู แต่ว่าพอกูกลับมาแลป้ายใหม่ เย็ดแม่มันเขียนว่าบ้านหมาดุ
โอ้ ปึ๊ก
โอ้ บ้านหมาดุ เออ เย็ดแม่มฉิบหายเลยกู หันทันแล่นออกไม่ทันตายโหงที่จริง
บ้าเพ นั่นแหละคนเราไม่มีความรู้แล้วมันลำบาก
ลำบากไอ้เท่ง เออ กูยอมรับว่าลำบากจริง คนไม่มีความรู้นี่ลำบาก หันหนังสือกูไม่ใช่อ่านออก ทีนี้เวลาเขียนหนังสือฉิบหายเข้าไปเลย หันมึงคิดแล วันก่อนกูเขียนจดหมายลาครูให้ลูก เย็ดแม่มครูตามมาด่าถึงบ้านเลย
มึงเขียนจดหมายพันพรือที่ครูด่า
ครูก็ว่าจดหมายกูลามก
แล้วมึงเขียนพรือที่ครูได้ด่าว่าลามก
กูเล่าให้ฟังไอ้เท่ง พอดีลูกบ่าวกูมันป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่เลย
ป่วยเป็นอะไรก็ว่า
ไข้หวัดใหญ่
อ๋อ ป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่
เออ ทีนี้ก็กูก็เลยลาครูให้ลูก และกูเขียนจดหมายลาครู กว่าเรียนคุณครูที่เคารพ ผมนายหนูนุ้ย คุยรถเครื่อง เป็นผู้ปกครองของเด็กชายหนูนิ้ว
ลูกมึงชื่อไรก็ว่า
หนูนิ้ว เนื่องจากว่านายหนูนิ้วป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ จึงมีความประสงค์ต้องการหยุดเรียนเป็นเวลา 3 วัน เมื่อหายแล้วจะกลับมาเรียนตามปกติ ลงชื่อหนูนุ้ย คุยเครื่องผู้ปกครอง เซ็นลายเซ็นกำกับ ฮั่นเบอร์จดหมายมันเขียนดี บอกวันที่วันเวลาที่ชัดเจนแล้วไหน มันลามกตรงไหนอะจดหมายมึง โด มันลามกตรงไอ้คำว่าไข้หวัดใหญ่เด้อ ไซ ไอ้ตัวดอเด็กกัน มึงลองคิดแล ไอ้คำว่าไข้หวัดใหญ่ ไอ้ตัวดอเด็กกัน กูไม่ได้เขียนติดกับวอแหวนเลย แต่มันอยู่ระหว่างวอแหวนกับตัวใหญ่ ครูอ่านเป็นไข้หัวดอใหญ่ เอาลูกเอา ครูอ่านเป็นไข้หัวดอใหญ่ ตามมาด่ากูถึงบ้านเลย คุณหนูนุ้ยเขียนจดหมายอุบาทว์มากค่ะ ดิฉันรับไม่ได้ ตามมาด่ามึง ด่ากูถึงบ้าน แหมแก่ตายกูไอ้เท่งมึงว่า <laughs> นี่ดีเปือนเวอร์ของเขา ลำบากไอ้เท่ง เพราะว่าภาษาไทยนี่เป็นภาษาที่เข้าใจยาก โอ้ ภาษาไทยนี่เป็นภาษาที่เข้าใจยาก เข้าใจยากไอ้เท่ง ภาษาไทยถ้าเขียนผิดสักคำหนึ่งก็ฉิบหาย ภาษาไทยถ้าฟังผิดสักนิดก็ฉิบหาย กูถูกมาแล้ว ไซ พอดีวันก่อนนี้ไปเที่ยวเลย ไปเที่ยวน้ำตก ทีนี้พอไปถึงสี่แยกไฟแดงตรงนั้นไอ้เท่ง รถชนมึงว่า รถชน แล้วคนไปมุงแลกันเต็มเม็ดมึงว่า อัน ไม่รู้รถชนใครไอ้เท่ง คนมุงเต็มเม็ด ทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าทั้งหลัง ทีนี้กูก็อยากรู้เลยว่ารถชนใคร ทีนี้กูเข้าไปแลกัน อีเข้าไปแลกันแลไม่ได้ ไซ ว่าคนมุงนี่เต็มเม็ดทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าทั้งหลัง คนมุงกันเต็มเม็ด กูไม่รู้อีทำพรือแล้ว พอดีน้าสาวอันแลอยู่หน้ากู ว่าน้าสาวอันคนหนึ่งยืนอยู่หน้ากู แกแหลงขึ้นแล แหลงว่าพรือ ไอ้ยา ไม่น่าแขบถูกชนเลย ยังท้องยังไส้อยู่เลยลูกเฮ้อว่ะ อัน กูพอได้ยินคำว่ายังท้องยังไส้ แสดงว่าคนหญิงแหละเท่ง โอ้ มันกันยังท้องกับคนหญิงอันนี้ กูไม่รู้ทำพรือ ด้วยความที่กูอยากรู้ว่าเป็นใคร กูยกมือขึ้นดังพึบ ยกมือขึ้น กูว่าขอโทษครับคนที่ถูกชน เมียผมครับ เมียผมท้องอยู่ หลีกทางที หลีกทางที คนหลีกทางให้กูเป็นแถว พอกูเข้าไปเห็นคนที่ถูกชน ไอ้เท่งเอ้ย เย็ดแม่ม เป็นลมอยู่ตรงนั้นเลย รถชนใครอะ รถชนแม่หมาลูกอ่อน ซวย <laughs> ว่างเปรตไปนะ ปล้ำตัวจนได้เป็นผัวหมาพราหมณ์พ้นกู หารู้เรื่องอะไร ลำบากกันเลย เขาบอกแล้ว คนไม่มีความรู้นี่ทำพรือมันนะ ไอ้เท่งขอตังค์ 500 ดิ ว้าย แล้วกูเอามาแต่ไหนให้มึงล่ะไอ้หนูนุ้ย ตังค์ 500 ยุคนี้หายากอีตาย ปล้ำนักหนากับปล้ำขอเบี้ย ไซที่ไม่รู้จักอดออมมั่งไอ้หนูนุ้ย มึงเบอร์วันๆ กินแต่เหล้า เข้าใจไหม อันที่มึงไม่มีตังค์อยู่เพราะไร เพราะว่ามึงไม่รู้จักอดออม วันๆ มึงกินแต่เหล้า กินเช้า กินเที่ยง กินเย็น ชอบจริงกับกินเหล้า พันพรือสักที
อ๋อ ความสุขครับ เรื่องกินเหล้านี่กูชอบ
เลิกได้ก็เลิกไอ้หนูนุ้ย เหล้านี่ เข้าใจไหม การกินเหล้าไม่ใช่มันดีต่อร่างกาย เลิกได้ให้เลิกเสียไอ้หนูนุ้ย
กูเลิกแล้วแต่ว่า
เลิกเหล้า
เออ แรกคืนเลิกวงตี 3 แล้ว
อ้อ ให้เลิกให้พ้นเสียนี่ ถึงร่างกายก็ไม่ใช่ค่อยดีของมึง
เออ กูยอมรับไอ้เท่ง เออ ว่าปีนี้กูตั้งแต่กินเหล้า ความดันเป็น เบาหวานเป็น เป็นทุกสิ่ง หมอบอกแล้วว่ากูร่างกายไม่ค่อยดี
ไม่ดีเลย มันดีพรือกันมึงปล้ำแต่ของอบายมุข ทีนี้คนเราเมื่อร่างกายไม่ดี มันต้องรู้จักดูแลสุขภาพ เข้าใจไหม ต้องรู้จักดูแลสุขภาพ
ถึงดูแลสุขภาพนี่เขาดูแลพรือไอ้เท่ง
โอ้ กินอาหารให้ครบห้าหมู่ แล้วก็ออกกำลังกาย โดยเฉพาะเรื่องอาหารนั้นสำคัญนั่น มึงต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่แหละหนูนุ้ย
เย็ดแม่ม กูกินครบห้าหมู่เลย ยังเป็นครบ เบาหวาน ความดัน ได้เป็นทุกสิ่ง หันขนาดกูกินครบห้าหมู่
มึงกินอาหารครบห้าหมู่แล้ว
ครบห้าหมู่แล้ว หมูแดง หมูทอด หมูผัด หมูต้ม อันเบอร์ครบแล้วห้าหมู่
โอ้ เย็ดแม่ม ไม่ใช่ห้าหมูพันนั้นแหละเบลอ ห้าหมู่นี่ก็หมายถึงว่าหมู่ที่ 1 มีเกลือแร่ มีโปรตีน มีคาร์โบไฮเดรต อะไรปะโด บ้าอีตาย แล้วเข้าใจไรผิดๆ ประจำ
มันแหละ กูไม่เข้าใจนี่
อีกสิ่งหนึ่งแล้ว ถ้ามึงกินอาหารไม่ครบห้าหมู่ มึงก็ต้องรู้จักออกกำลังกาย คนเราการออกกำลังกาย การเล่นกีฬาจะทำให้ร่างกายมันแข็งแรง
หอกอีตาย เออ
แล้วไซ
กูไม่ชอบเลยไอ้เท่งกับเรื่องกีฬานี่ กูบอกมึงตรงๆ กูเป็นคนที่เกลียดกีฬาที่สุด โดยเฉพาะกีฬาฟุตบอลนี่กูเกลียดหวาเพื่อน
กีฬาฟุตบอลนั้น
แฮะ
กีฬาฟุตบอลมึงอย่าลืมว่าเป็นกีฬาระดับโลกนะไอ้หนูนุ้ย ฟุตบอลมันก็แข่งกันระดับโลก มึงมาบอกว่ากีฬาฟุตบอลไม่ดี ไหนมันไม่ดีพรือ
ขาดทุน กีฬาฟุตบอลเป็นกีฬาที่ขาดทุนที่สุดเลยสำหรับกู
นั่นมันขาดทุนพรือ
แล้วไม่ขาดทุนพรือ ลูกบอลลูกเดียวเย็ดแม่มลงไปชิงกันราว 20 เหมือนมันแดกได้ พอลงสนามลูกบอลตั้งอยู่หน่อยหนึ่ง ชัด น่า นักบอลชัด พอชัดลูกบอลเด่นไปเย็ดแม่มยิกอะ ยิก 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 พอเข้าแค่ลูกบอลชัดไปแล้ว พอลูกบอลพ้นแล้วตามยิกไปแล้ว พอเข้าแค่ลูกบอลแล้วชัดไปแล้ว เลยทีเรือ อันถ้าเข้าแค่ลูกบอลแล้วมันฉวยไว้ใช่ไหมดีวะ ไม่ต้องเที่ยวชิงเปรตกันอยู่เอาลูก โอ้
เฮ้ยไม่เข้าใจกติกาจริงไอ้เปรตนี่บ้าหรือกูแล
ไรกูไม่ชอบเลยไอ้ตายเอิง อีกสิ่งหนึ่งแล้วกีฬาที่กูเกลียดมากแต่เพื่อน
กีฬาอะไร
มวย กีฬามวยกูเกลียดมากๆเลย
ไซที่มึงได้เกลียดกีฬามวยหนูนุ้ยมึงอย่าลืมว่ามวยกีฬามวยไทยของเราระดับโลกกัน
กูไม่ใช่กูไม่ชอบนักมวยกูเกลียดได้กรรมการมวย
ไซ
ไม่รู้เป็นปรือ เวลาพอคุณสนามซับมือเอาชก พอนักมวยชกกันตึงสักเดียวแยก พอนักมวยแยกสักเดียวชก นักมวยก้าวตึงซับ มัดเท้าก็ชกตามประชาชนเปรียก้าวเปรียก้าวไอ้เปรตนูไปแล้วแยก เหยียดไม่ได้แยกเลยก็แยกเลยไม่ต้องให้เปือนชกกันลาวลูกโอ้
เนี่ยกดไม่เข้าใจได้กูเจอแหละมันเบลอจริง
ไร กูไม่ปลำกูไม่เปรตกู ไอ้เทงก็ตังอร่อยดิ
ลาว
ก็ตังอร่อยดี
แล้วมาเตะน้อยแล้วกูก็ไม่มี แล้วเมียมึงไงหนูนุ้ยเหรอ เมียมึงไปไหนแล้วอะ
เมียกูเปล่า
แล้วเมียมึงไปไหนแล้วเห็นไม่ข้อตังเมียมั่ง
เฮ้ยแรงไอ้เด็ก แรงถึงเหลืองมันเช้า
ปั่นปลื้อ
เมียกูมันว่าจะว่า ถึงทีนี้แหละถึงว่าเมียกูบอกอันลึกมาด้วย กูอยากแรกเลยอ่ะเมียกูปัดปลื้อมึงเกลือ ว่านะ
มึงรองไอ้เทศก่อนนะ แล้วค่อยพูด ฟังไม่รู้เรื่อง เมียมึงปั่นปลื้อ
เมียกูเบิดตายเอิงจะเลว
โอ้ เอาเมียมึงตายแล้วไอ้นุ้ย
ฮะตายไม่ใช่นั่นที่
โอ้กูเสียใจกันไอ้หนูเนื้อกูไม่รู้ฮีเดียวว่าเมียมึงตาย แล้วเมียมึงปั่นปลื้อที่ได้ตายไอ้หนูนุ้ย
ถูกวางยาตายเอิงปนเมียกู ไม่รู้เคยโจ้ผู้ไร เอายาไปวางใส่เมียกูเมียกูกินข้าวได้ดับยาตายเอิงเลย
อุบาทกว่าป้า คนในไร่ที่มูบาทพนั้น ขนาดกับคนยิ่งมันยังรู้จักอีหลักวางยาอุบาท ใช้ไม่ได้คนแบบนี้กูแฉให้มันชิบหายกูแฉให้ตายโหง กูแฉให้มันตกนรก
ไอ้เต็งมึงอย่าเจ๋งมันแรงนะ
ซอย
เจ๋งมันก็เท่ากับเจ๋งกูเลย
โอ้ ซอย
แล้วกูนี่คนวางยาเมีย
เอาลูกเอา แล้วเมียแล้วมึงวางเสียซอยอะยาอันมึงฆ่าเมีย
กูฆ่าเมีย
แล้วฆ่าซอยอะเมียไอ้หนูหนุ่มบาแล้วมึง
กูไม่ใช่อยากแต่งงานนี่กับอีตาวันนั้นแต่ว่าพ่อแม่กูดูบังคับ
โอ้พ่อแม่มึงบังคับ
พ่อแม่กูแกบังคับ แม่ว่าแต่งตาลูกหน่อยคนนี้ยันประธานบริษัท เป็นเจ้าของที่พักลูกอนาคตมึงได้ดีแน่ กิจการที่พักต้องได้บึ้ง
แม่ว่า กูทีนี้พอได้ยินตึงปนนั้นก็แต่งไม่ตีจำปลื้อกันแม่บอกให้กูแต่ง
กูรอเวลามานาน ทีนี้กูวางยาเมียกูตาย กูได้ที่พักทีนี้ไอ้เท่ง
แล้วแสดงว่าตอนนี้มึงเป็นเจ้าของที่พักเลย
เย็ดแม่ กูเพิ่งมาสูบรู้ทีหลังนี่
ไซอะ
ที่พักนั้นเย็ดแม่ไม่ใช่ที่พักบังกะโล ไม่ใช่ที่พักโรงแรม
แล้วที่พักไอ้ไหรอะ
เย็ดแม่ ที่พักคนพิการนั่น มึงไปแลบ้านกูตอนนี้คนตาบอดแขนด้วนขาด้วน เย็ดแม่กองอยู่บ้านกูเพเอาลูกเอา ลำบาก ลำบากอีตายเอ้ย ยืมตังค์ 500 ก่อนนิดเอง
เอาลาว เอามาแต่ไหนไอ้มึงล่ะ เย็ดแม่กูก็ไม่มีกินอยู่